สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดอ่อมปูแล้วค่ะ ปูนาจ้า เนื้อปูที่เฮาตำกรองเอาแต่น้ำแล้วค่ะเฮามาเคี่ยวเอาเนื้อมันอยู่จ้ะ จ้า จ้ะกำลังจะได้ขึ้นแล้วค่ะ เนื้อกำลังลอยแล้วค่ะ เอาใจเนื้อปูลอยขึ้นก่อนแล้วค่ะ จ้ะ มันจะได้เป็นเนื้อปูแข็งๆขึ้นมานะคะสิพาเฮ็ดได้อจ้ามื้อนี้ อ่อมปูนาจ้าแซ่บๆนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ ผักเฮาก็มีหลายอย่างค่ะที่สิเตรียมไว้จะใส่ค่ะ นี่ค่ะ มีต้นผักชีลาว มีต้นหอม ดอกแคค่ะ บักไก่พริกอ่อนผักกะแยงแต่ใส่นำกันเลยค่ะ มื้อนี้พาเฮ็ดอ่อมปูแล้วค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้อง วันนี้จะทำอ่อมปูค่ะ ปูนา จ้ะ ใกล้สิได้แล้วล่ะค่ะเราต้องเคี่ยวไฟค่อยๆเด้อค่ะ เนื้อปูจั่งบ่แตกจ้ะ ค่ะกำลังขึ้นแล้วค่ะ เนื้อปูได้แล้วค่ะ น้ำมันปูที่เราแกะไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า จะได้แซ่บๆนะพี่น้อง ใส่น้ำมันปูลงไปหลายๆ จ้ะ นี่ค่ะ กินอ่อมปูนำกันได้อจ้ามื้อนี้ แล้วก็เติมพริกด้วยค่ะ พริกแกงตำหยาบจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะบ่ต้องใส่หลายหรอกค่ะ มันสิเผ็ด เราจั่งเอาบักพริกเม็ดลอยเอาเนาะค่ะ ใส่ผงนัว ใส่แต่ตามใจเจ้าของเลยเด้อค่ะ แล้วก็ว่าแซ่บพอดีแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ อยู่บ้านเน้นเกลือแล้วค่ะเฮ็ดกับข้าว จ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้าจักหน่อยค่ะ พอแต่มันหอมๆนะคะ ไม่ต้องใส่หลายหรอกค่ะ จ้า น้ำปลาร้าค่ะ แซ่บๆเลยจ้ะมื้อนี้ อันนี้ก็ใส่ผักเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ดอกแค ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็บักพริกเม็ด กับตัวปูน้อยเฮาไว้ลอยนะคะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ผักได้หลายค่ะยัง ได้กินผักได้หลายเนาะพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะคะมื้อนี้ อ๋อมปูนาจ้า ใส่ลงไปอีก ค่ะ นี่จ้ามีมีแต่เนื้อปูแล้วล่ะค่ะบัดนี้ เอารอแต่ผักสุกเขาเปิดไฟขึ้นจักหน่อย ค่ะ โอ้ อ๋อมปูนาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ จ้า ขั้นตอนสุดท้ายก่อนเราสิปิดแก๊สเราเติมข้าวคั่วลงไปจักหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมความแซ่บลงไปจ้า อ๋อมปูนาค่ะ อุ้ย อวดตัวได้พี่น้อง เป็นตาแซ่บแห้งหลาย ผู้ใดอยากชิมมาเด้อจ้ะอ๋อมปูนา กับข้าวแบบบ้านๆเฮาจ้ะ ค่ะสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นหน้าตาที่ละค่ะ จ้ะ แซ่บๆยั่วๆเลยจ้า เนื้อปูหลายๆเลยค่ะพี่น้อง จ้ะ ใครอยากสดมาเด้อค่ะสดหอนๆนำกันจ้ะ แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ เป็นการ เสร็จสิ้นแล้วจ้ะซ้ำนี่ค่ะ ค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะค่ะจะได้เบิ่งเวลาเฮ็ดกับข้าวจะได้พาเฮ็ดเนาะค่ะ จ้ะ เรียบร้อยค่ะ หอมเลยค่ะพี่น้อง มามาจ้ามากินนำกันเด้อค่ะ